นี่หมูสามชั้นนะคะ จะทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ เราหั่นล้างหมูสามชั้นมาแล้วก็เอามาหั่นนะคะ นี่ แล้วก็เล่ให้ บางนิดนึงเวลาทอดจะได้ เหลืองสุกง่ายนะคะ หั่นหมูไว้แล้วนะคะ แล้วใส่น้ำปลาลงไปนะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ใส่ชูรสลงไปหน่อยนึงนะคะ แค่นี้แหละเพราะว่าถ้ามีกระเทียมก็ใส่กระเทียมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่มีกระเทียมกระเทียมหมด แล้วก็มาขยำนะคะ หมักไว้ แล้วก็จะมาทอดหอมๆกับน้ำปลา อร่อย หมูสามชั้น ใส่นะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ อร่อย ไม่เชื่อต้องลองมาชิมนะคะ เมนูบ้านสุนันท์ แกงส้มมะรุมนะคะ นี่แกงส้มมะรุมนะคะอร่อย